Jungle. Audio Jungle.
ครับผมชัดอัครนันท์ปริยากุลเสนนะครับ ที่ปรึกษาทางการเงินนะครับ ผมได้รับเกียรตินะครับให้มาบรรยายเกี่ยวกับเรื่อง การลงทุน ผ่านกองทุนรวมอย่างไรให้มีความมั่งคั่งนะครับก็ในวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้นะครับเวลา สิบโมงนะครับมาฟังกันนะครับผมจะเจาะลึกกองทุนเนี่ยให้พวกเราได้เข้าใจกันว่ากองทุนแต่ละประเภทเนี่ยนะครับควรจะลงทุนยังไงนะครับและได้เข้าใจว่าเราจะเอากองทุนเนี่ยมาเป็นเครื่องมือในการวางแผนการเงินระยะ สั้นกลางยาวนะแล้วก็สามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาวิกฤตต่างๆนะครับไม่ว่าเราจะลงทุนในช่วงไหนก็แล้วแต่เนี่ยเงินเราก็จะมีการเติบโตอย่างสม่ำเสมอนะครับเพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะครับแล้วเจอกันนะครับวันที่ สิบหก กรกฎาคมตอน สิบโมงนะครับ สแกนเข้าไปในบาร์โค้ดจากโปสเตอร์นะครับแล้วมาเจอกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
THAIFA รวมพลังสร้างอนาคต